สวัสดีพี่น้องทุกคนในจะมาแจ้งงานรายวันอีกแล้วเด้อว uh ันน sí. ี Hyung ้มีงานเขามาทั้งหางานสำหรับพี่น้องคนใดที่อยากรายงานอย่าลืมเขามากรอกไว้สมัครกันเด้อยบริษัทเขาจะเปิดถึงมือเวลาแปดโมงเชิงหอดหกโมงแรงเนาะงานที่หนึ่งจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงสามพันบาทบนเหตุงานนี้เมนูชุกมิดลอยหานะบ้านในจังมีกันอยุหะคนมีแมวหนึ่งตัวของคนที่หักแมวปวดต้องดูแลแมวเนาะและงานที่สองจะเป็นงานแม่บ้านทั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นนนนอยูู่่่่ททีีบบาาเหตุุงมมชพร ในบ้านอาจารย์มีกันอยู่4คนบ่มีสัตว์เลี้ยงเนาะและงานที่3อันจะเป็นงานใบบ้านตั่วไปอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่13,000บาทถึง11,200บาทถึง13,000บาทบนเหตุงานในเมนูผัดไทยาเนื้อในบ้านอาจารย์มีกันอยู่3คนมีแมว1ตัวมีม้า1ตัวเนาะขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้และงานที่4อันจะเป็นงานใบบ้านถั่วไปเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่13,000บาทบนเหตุงานในเมนูจังหวัดชูโกไทยละบ้านอาจารย์มีกันอยู่2คนบ่มีสัตว์เลี้ยง พอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้อีกเนาะแต่งานที่หาจะเป็นงานแม่บ้านเั่วไปอีกเงินเดือนเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งหมื่นสองพันบาทถึงหนึ่งหมื่นสามพันบาทบนเหตุงานนี่แบนยูสุพรรณบุรีแม่ 2, บ้างอาจา้างมีกันอยู่สองคนนี่มา้าสองตัวเนาะต้องให้อาหารม้าและขอคนที่เดินทางไปต่างจังหวัดได้คือกันเนาะอ่ะผู้ใดที่อยากได้งานในหางานนี่สามารถเข้ามาก่อไว้สมัครได้เลยเด้อบริษัทของฮานจะอยู่ที่จันทสนิทวงแปดสิบสองทับหนึ่งสำหรับวันนี้จะฝากงานไว้สำนีมือนาจะมาแจกงานที่เก่า สำหรับมันนี้สบายดี